สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้จะสอนเรื่อง 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์นะครับ 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์มันดีอย่างไร คนเราเกิดมาต้องควรที่จะพบกับความมหัศจรรย์ของชีวิตใช่ไหมครับ และความมหัศจรรย์ของชีวิตก็คือความสุขนั่นเองนะครับ ส่วนความสุขนั้นที่จะเป็นมหัศจรรย์ได้อย่างไร ก็ต่อเมื่อความสุขนั้นเป็นความสุขที่ดีและปลอดภัย เป็นความสุขที่อยู่บนเส้นทางที่ดีและปลอดภัยนั่นเองนะครับ ดังนั้น 5 กุญแจนี้ควรจะมีในจิตใจของทุกคน ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ควรจะเรียนรู้เรื่องแบบนี้เอาไว้นะครับ 5 กุญแจมหัศจรรย์ 5 กุญแจความสุข ได้แก่อะไรบ้างครับ 1. กุญแจความรักและความสำนึกคุณ 2. กุญแจความดีความกล้า 3. กุญแจความต้องการและลงมือทำ 4. กุญแจความสงบร่มเย็นภายใน 5. กุญแจเปิดใจเรียนรู้และยอมรับความจริง ยังมีตัวบริบทที่จะต้องศึกษาอีกนะครับ ใครที่เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้แล้ว ท่านเองจะยืนยันและรับรองด้วยตัวเองนะครับ หลังจากได้เรียนแล้วจะพบว่าอะไรคือความสุขครับ และความสุขนี้ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต ที่ทุกคนสามารถมีได้ครับ ความสุขง่ายๆครับ เรื่องความสุขกายสบายใจนั่นเองครับ และมันก็คือความพึงพอใจ เมื่อเรามีความสบายกายสบายใจก็คือความพึงพอใจก็เป็นความสุขนั่นเอง คุณเคยพบไหมครับ ความสุขแบบนี้ ถ้าเคยแล้ว แต่จะให้ดีก็คือต้องเป็นความสุขที่มหัศจรรย์และที่ดีและปลอดภัยครับ เรียนกันนะครับ เรียนกันนะครับสำคัญมากนะครับ ผมสุขเกษมแพรมณีจาก focusmindforum นะครับ นี่คือรายการสุขเกษม GoodTalk ครับ เรารักทุกคนเสมอครับ สวัสดีครับ